สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับพามาเบิ่ง หน้างานนะครับที่เฮ็ดไว้แตะโดนพี่น้องนะครับบ่ได้มาไกลเลยนะครับเป็นเดือนพี่น้องนะครับเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ดินเกือบแข็งนะครับ <laughs> เฮ็ดแซ่ไว้นี่ โดนแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ ว่างนะครับเลย อยากเกียนนะครับ มาลง ดันจักหน่อยนะครับ ดีนะทีมบ่แกนพี่น้อง เป็น ดินทรายนะครับดินทรายดินท่ามนะครับผสมกันพี่น้อง ของไหนดินทรายก็ บ่แข็งครับ แอบนั่นก็ได้ลงหางแล้วนะครับบ่ลงหางดันยากนะพี่น้อง ดันย้ายนึงนะครับ ลากดินจากให้นี่นะครับ ให้ทางโค้งนะครับ ไปถมให้ที่มันต่ำนะครับให้ที่เป็นหญ้าเขียวนะพี่น้องนะครับ นี่ครับ พอเลี้ยวไงนะครับนะนี่นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องนะครับว่างก็ยังไม่เฮ็ดนะครับ แต่ว่าก็ได้เลี้ยงแล้วนะเพราะว่า มันสิแก่นแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวดันมาพักไว้ก่อนนะ ดีนะมันนี่มันล่มนะ มันล่มนี่ไงนะมันปุ่มที่หัวเจ้าของพี่น้องครับนี่มันล่มไปทางใต้หมดนะครับทางหมดนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะนะนี่นะ ข้าวสาย ไส้ขาวนะไส้ขาวเอวอ่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวนี่ไส้ไม่ไส้นะครับไส้แนวนี้นะครับ หนักหนักเนี่ยนะครับ ลากดินยาวนะพี่น้อง สองต่อสามต่อนะนี่จะหอดผลห้อมนะ นี่นะ เออธรรมดานี่มองพวกไม่นะพวกแดงนะ มองนั่น จะเป็นกันแท่หน้านะพี่น้องคือมากันแท่หน้านะดันได้ดินลงห้องนะ ไอ้นี่มันต่ำนะ เดี๋ยวพาดันลงไปเบิ่งพี่น้อง ว่ามันไกลซ้ำใดนะ เนี่ยที่มัดพี่น้องใช่ <laughs> รอบก่อนมาเฮ็ดเปียกๆมันดันง่ายกว่านี้พี่น้องครับ มันแห้งน้ำถูที่เบิดนะ ทางพุ่นกระดันมารับกันนะพี่น้องนะครับ แต่เฮ็ดได้แล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยที่หมดเลย <laughs> เหลือกองน้อยๆนะครับ รอบก่อนนี่ดันง่ายนะมาเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วนะครับ นี่แข็งแล้วนะครับ ถ้ามีเฟื่องมานำนี่ไข่แน่นะครับ โอ้ ไก่แห้งนะพี่น้อง ไปเฮ็ดไปนะครับ ดันอีกใจหนึ่งนะครับ พักไว้ก่อนนะจังดันต่อนะพอมันเหี่ยวก็จะ พอได้หลายนะพี่น้องบ่คุ้มค่านะ ดันต่อกันไปเรื่อยนะ ทางผมก็ได้ไล่ลงไปแล้วนะครับนะครับ สุดหวยแล้วนะทางนี้เป็นหวยนะครับ ไล่ลงไปพอดีแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวฟังทางนี้นะครับ ทางนี้เป็นต่อเฟืองต่อยานะครับ นะครับรอบนี้นะครับรอบใต้นะผ้าลากเงาๆนะผ่อนห้องเลยนะ เออ เดี๋ยวนี่ไส้คักไส้เนี่ยนะ นี่ครับคือเครื่องมันน้ำหนีบ่ค่อยเฮียนะพี่ เราพาลากไปหอนห้องเลยนะครับ เป็นให้หน้ากันนะให้แต่ว่าต่ำนะ เลยมันถมให้มันสูงขึ้นจังหน่อยนะ ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ผมขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าพอกันไหมนะครับ